สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนมาพบกับจองบ่าวสิทธิ์ Channel แฟนเพจเหมือนเดิมพี่น้อง ไปหาของหรอยๆ กินในทุ่งสงพี่น้อง ไปแลก่อน ไม่รู้ร้านไหนพี่น้อง ไปแลก่อน ไปแลก่อนพี่น้อง ไอ้จุดรอยเลยพี่น้อง ไปแลร้านไหนหรอยๆ พี่น้อง แลวิวไปก่อนพี่น้อง แลก่อนหาร้านไหนหรอยๆ พี่น้อง แลวิวไปก่อน ร้านไหนหรอยๆ กัน น่าว่าไปครัวกลางดงพี่น้อง ไปแลก่อนเนี่ย แลวิวด้วยไปก่อนพี่น้อง ชมบรรยากาศในทุ่งสงพี่น้อง ครัวกลางดงพี่น้อง ครัวกลางดง กับข้าวของเรากินหรอยพี่น้อง มากินเลย ได้
ครัวกลางดง
ก็ทำไม่มัดในนะ จอดรถนี้วะนะ ได้ ถึงร้านแล้วพี่น้อง เนี่ยครัวกลางดงพี่น้อง บรรยากาศในร้าน แล้วไปแลก่อนพี่น้อง สั่งอะไรกิน โอ้ย เลยบรรยากาศ สวยก็จัดสวยพี่น้อง ตั้งกากแว คนรอยคนตกเลยจ้าพี่น้อง คนตกเลยเลยเดี๋ยว เอาวิวไปในร้านที่เขาแต่งพี่น้อง ให้พี่น้องได้ชมกันพี่น้อง เลย วิวสวยจังพี่น้อง จัดวิวเหลี่ยมแป้ม ปลาคาร์ฟก็มีพี่น้อง ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟพี่น้อง เดินไปเลยพี่น้อง บรรยากาศนะพี่น้องเลย ครัวกลางดงนี่บายพี่น้อง ของเขาก็จัดสวนสวย แหละปลาคาร์ฟปลาอะไรพี่น้องสวย วิวงามแบบพี่น้อง มา มาพี่น้องมา มากินข้าวครัวกลางดง สั่งมาหลายอย่างเลยพี่น้อง นี่แกงอะไรก็แกงหอยขมใช่ไหม
ขมใบชะพลู
หอยขมใบชะพลูพี่น้อง ได้แรงพี่น้อง
หอยอะไรนะ
ผัดหอยลาย หอยลาย น้ำจุบแมงดาพี่น้อง แล้วต้มยำทะเลรวมน้ำข้นพี่น้อง
โอ้ กุ้ง
ใช่ กับข้าว ไป น้ำจุบแมงดาต่อหมกพี่น้อง ต่อรสกันพี่น้อง
น้ำจุบนะ
น้ำจุบแมงดา หรอยพี่น้องก็ มาพี่น้องกินข้าวบ่าวสิทธิ์มา นี่กุ้งอะไรกัน กุ้งผัดหวานนะ
กุ้งซอสมะขาม
กุ้งซอสมะขาม ครับน้อง ไป
ก็ไม่เก่ง
rồi แกงหอยขมไปจับลูกไปน้อง แกงหอยขมไปจับลูก นะครับก่อนครับน้อง ต้มยำ ทะเลร่วม ต้มยำน้ำข้นเนาะ
ต้มยำ เอา
คดแล้ว เอาไปน้องดับจมจังหวัดได้มั่งไปน้องคอมเมนต์มาเลยพี่น้อง คอมเมนต์มาคุยบาริสได้พี่น้อง กินเม็ดไม้ไม่รู้พี่น้องตั้งเต็มโต๊ะเลย ชุดเบอร์เลยพี่น้อง กินไม่มันก็ก่อยปลากลับบ้านไปน้อง
เยอะเลย
แกงว่าก็มาจับลูก จุดนัดไปน้องต่อมกเราไปน้อง ต่อมกนี่อะไรพ้นเลยไปน้อง ง่อยต่อมก เริ่มกินได้รู้ไหมตักเลยตักเลย ตัก ตักเลย จ่ายมือไปน้อง ไปหลังมือเลย ลอง ไปเรื่องมันน้อง เอาไปน้องเนี่ยบาริสก็ตัวไปกินก่อนไปเนาะ เอาข้าวมา ขอบคุณไปน้องเอฟซีหลังแม่งขอไปน้อง เสียเกียรติรับชมคลิปบาริสตลอดเลยมาไปน้องคว้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามบาริสกันบ้างนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปตัวต่อไปไปน้องแล่คลิปหน้าบาริสเมนูได้มาคว้าปีก็คว้าน้องลาไปน้องรอรับชมนะแล่บาริสไปกินที่ไหนได้เป็นเพื่อไปน้อง คลิปนี้บาริสก็ตัวลาไปก่อนก่อนเจอกันไม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้อง
นี่จะพอจะพ่อทำไม